สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาอัปเดตในส่วนของแอป Tap Coin นะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเงิน 50 บาทนะ ตัวนี้เนี่ยผมก็ทำภารกิจครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูส่วนของการถอนนะครับ ซึ่งถอนแล้วก็จ่ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาถอน เงินเข้า 1-2 นาทีนะครับ ก็เข้าปกติเลย ซึ่งถอนขั้นต่ำก็คือมัน 50 บาทนะครับ ตอนนี้เงื่อนไขก็คือ50 บาทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันถอนซ้ำได้ไหมถ้าถอนซ้ำได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันต้องเชิญเพื่อน1คนนะครับตัวนี้เนี่ย มันเกิดปัญหาผมคิดว่า มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับ บอกว่า มันแตกต่างกันตรงที่ล็อกอินเฟซเนี่ยจะไม่เจอนะครับ แต่ว่าล็อกอินทาง Gmail มันจะให้มีเงื่อนไขแบบนี้นะครับ อันนี้มันก็จริงอ่ะเพราะว่าผม ตัว ID หลักผมล็อกอินด้วยเฟซนะครับ ไม่มีปัญหานะ แล้วก็รูปแบบการถอนก็คือถอนซ้ำ75 บาทนะครับ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทีแรกมันก็มี 1 บาท 6 บาท ตัวนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนมาเป็นถอนก็คือ 50 บาทนะครับ ก็ตามนี้ ซึ่งผมก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยวันที่ 16 นะ วันหวยออกนะครับ ถอน 50 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเล่นครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมนะครับก็ใช้เวลา 12 วันถึงถอนได้ 50 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ย เชิญเพื่อน1คนเนี่ยเพิ่งเชิญวันนี้นะครับ ซึ่งคะแนนผมถึงก่อนแล้วนะครับ เชิญเพื่อนก็คือเอา มือถือแม่ผมมาสมัครต่อผมอีกทีนึง ก็ตามนี้นะครับ ก็นี่เลย 1 คน เพื่อเราจะได้ถอนนะครับ คนที่เล่นล็อกอินในใช้เมลนะครับ แนะนำก็เอามือถือในคนในครอบครัวนะครับ ก็ส่งลิงก์แล้วก็ โหลดมานะครับ มันจะมีที่ให้ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็คลิกเข้าไปเนี่ยแล้วก็มาใส่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือผมผูกกับ ID หลักของผมนะครับ มันก็เลยใส่ให้อัตโนมัติ ส่วนถ้ามันยังใส่มันยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถกรอกใส่ได้นะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของสลิปเงินเข้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ซึ่งก็เข้าจริงๆนะครับ มาดูกัน ก็ตัวนี้นะครับ 50 บาท นี่ เวลาเงินเข้าก็คือ 14.53 นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการถอน มันจะเป็น 14.53 เหมือนกันไหม จำนวน 50 บาทนะครับ 14 จุด อันนี้ 14.50 นะครับ ใช้เวลา 3 นาทีเงินเข้านะ ก็ตามนี้นะครับ ผมถอนไป 3 ยอดนะครับ ตัวนี้ ID ใหม่ มันจะมี 6 บาท 1 บาท เดี๋ยวเข้าดูมา ก็จะมีตัวนี้นะครับถอน 1 บาทวันที่ 4แล้วก็ถอน 6 บาทวันที่ 6 นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมถอนอะไรวะเนี่ยลืมละ แล้วก็ มาถอนวันนี้นะครับวันที่ 16 อีก 50 บาท ก็ตามนี้นะครับสรุปมันจ่ายจริง แต่ว่ามันจะมีเรื่องปัญหาการล็อกอินนะครับถ้าใครสมัครใหม่ก็แนะนำให้ล็อกอิน Facebook นะครับ ก็ตามนั้นเลย มันจะได้ไม่เจอปัญหาสำหรับการทำภารกิจนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือผมทำภารกิจโหลดเกมต่างๆเพื่อนๆถามผมว่ายิงปลาแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ซึ่งเขาเล่นอยู่แล้วแล้วก็เติมไป ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีภารกิจก็คือ เปิดแอปแล้วก็เล่น 10 นาทีจะได้คะแนนนะครับ720ประมาณนี้เล่น วันที่ 3 จะได้เล่น 10 นาทีเนี่ยจะได้ 1,152 คะแนนนะครับ ก็ตามนี้ มันก็มีภารกิจแล้วก็ภารกิจขั้นสูงคือการเติมเงินนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าจะทำภารกิจจริงๆอย่าเพิ่งรีบเติมนะครับ คือผมแนะนำว่าให้ลองทำไอ้พวกนี้10 นาทีพวกนี้ก่อน ถ้ามันได้ถ้าใครเล่นอยู่แล้วก็เติมก็แล้วแต่ที่สะดวกนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เติมเท่าไหร่ ยอดมันค่อนข้างสูงนะ ในส่วนของเกมนี้Moon and Sword ซึ่งผมเล่นไปแล้วนะครับ มันไม่ได้คะแนนตัวนี้เนี่ย ผมเล่นไปถึงเลเวล 70ก็คือมาดูก็ไม่ได้คะแนนอะไร ผมก็เลยไม่เล่นต่อนะครับ ก็ดูนะครับเนี่ย ผมจะได้คะแนน 8,000 คะแนน เพราะว่าทำถึง 2 อันนะครับ มาดูอีกอันนึงเกมคล้ายกันนะครับ Legend of Sword นะครับ ก็คือตัวนี้ ซึ่งผมเริ่มโหลดวันที่ 6 หรือเปล่า วันที่ 6 หรือวันที่ 8 นี่แหละ คือผมเล่นวันที่ 8 นะครับ ใช่ไหมวะ วันที่ 8 ถูกละ นะ ก็ตามนี้นะครับ คือผมทำภารกิจไปเลเวล 5 ได้แล้ว เลเวล 60 ได้แล้ว เลเวล 100 ได้แล้ว เลเวล 200 ได้แล้วนะครับเหลือเลเวล 300 กับ 400 แต่ว่า 400 คงได้ยาก นะก็รอดูในส่วนของเลเวล 300 นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ 36,000 คะแนนนะครับ ตัวนี้ 1,333 คะแนนเท่ากับ 1 บาทนะ ถ้า 36,000 คะแนนคิดเป็นเงินนะครับ หารด้วย 1333 นะครับ ก็เป็นเงิน 27 บาทนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนเทคนิคต่างๆ เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างให้นะ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ เทคนิคในการทำ อันนี้ผมเคยบอกไปแล้วดูวิดีโอดู 1 ครั้งมันก็ได้ 400 คะแนนแล้วนะครับ ถ้าดูครบ 4 ครั้ง มันไม่ได้คะแนนเพิ่มนะ อันนี้ผมลองทดสอบแล้ว มี ตัวนี้ 600 คะแนนก็คือ เปิดแอปพวกนี้นะครับ ก็คือเปิด คือผมเปิดแล้วก็ปิดเลยนะครับ ไม่ต้องเล่นถึง 5 นาทีนะครับ ก็ตามนี้มันก็ได้คะแนน ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็มันก็จ่ายปกติ มีหมุนวงล้อ ตัวนี้เนี่ยหมุนได้วันละ 30 ครั้งนะครับ มันจะมีกล่องให้ ส่วนคนเล่นใหม่ๆ มันจะมีแอปให้ทำภารกิจเยอะนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย ID หลักผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะ คือแต่ก่อนมันมีเยอะแต่ว่าผมไม่ได้โหลดสักที ก็โหลดเฉพาะพวกนี้นะครับเนี่ย มี 1 2 เอ๊ะไม่ใช่ดิ มีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ พวกนี้นะครับข้างล่างเนี่ยทั้งหมดเลย ประมาณรวมทั้งหมด 10 แอปนะครับ ซึ่งทำภารกิจครบ 30 วันไปแล้ว 2-3 แอปนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด ก็ตามนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็มาพิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปมาให้นะครับ แล้วก็บางอันก็จะตอบให้บางอันก็ทำคลิปมาแนะนำให้เลยนะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เคยเปิดเล่นนะ ก็อย่างที่บอกว่าให้เราลอง เปิดแอปดูก่อนภารกิจพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมนะครับ ก็ตามนี้ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ